Well, it's
มาเด็ดดอกเดซี่กันค่ะ จะเอาไปใช้กับเมนูนี้นะคะ ไปประดับตกแต่ง อาหาร มาเด็ดดอกผีเสื้อแสนสวยกันนะคะ ผัดกะเพรา จากข้างบ้าน แล้วก็ พริกกะเหรี่ยงจากหลังบ้านนะคะ วันนี้จะมาทำไข่เยี่ยวม้าผัดกะเพรากันค่ะ แล้วก็จะประดับด้วย จัดจานด้วยดอกไม้ ที่มีอยู่ข้างบ้านนะคะ เป็นกะเพราจากข้างบ้าน พริกกะเหรี่ยงจากหลังบ้าน พริกกับกระเทียมที่จะเอาไปผัดกะเพราอ่ะ อยากให้มันออกมาสวยๆ ก็เลยใช้วิธีหั่นนะคะ แทนการตำหรือปั่น อันนี้มันเป็นกระเทียมหัวใหญ่ ก็เลยหั่นให้เป็นแผ่นบางๆ พริกก็เหมือนกันนะคะ ใช้วิธีหั่นแฉลบ เลือก เฉพาะสีที่มันเข้มๆจัดๆหน่อย เพราะว่ากระเทียมมันก็เป็นสีขาวอยู่แล้วนะคะ อันนี้ถ้าทำกับข้าวเพื่อให้สวยด้วย ดูดีด้วยก่อนที่ จะนึกถึงเรื่องรสชาติ ก็ต้องคิดอะไรมากกว่าธรรมดานิดนึง ตอนนี้ก็ มาผ่าไข่เยี่ยวม้ากันค่ะ เป็นสองซีกแบบนี้ ตอกไข่ลงไปหนึ่งฟองพอค่ะ เพราะว่าไข่เยี่ยวม้าแค่สองฟอง ไม่มาก แค่อ่า ชุบๆแล้วก็เอาไปทอด เพื่อจะได้ไปทำรวมกับ ผัดกะเพราหมู นี่ค่ะ เตรียมเสร็จแล้วนะคะ วัตถุดิบทั้งหมด ที่จะทำไข่เยี่ยวม้าผัดกะเพรา แล้วก็ตกแต่งจานด้วย ดอกกุหลาบมอญ ดอกเดซี่ แล้วก็ดอกผีเสื้อแสนสวยนะคะ เดี๋ยวไปทำกันค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ น้ำมันให้ร้อนๆหน่อย ไข่เยี่ยวม้าชุบไข่แล้วก็ทอด ทอดพอสุกนะคะ แล้วก็ตักขึ้น แล้วเดี๋ยวก็เอาไปตัดแต่งให้สวย ทีนี้ก็จะมาทำตัวผัดกะเพรากันนะคะ น้ำมันที่ทอดเอ่อไข่เยี่ยวม้าเมื่อกี้อะค่ะ ไม่ต้องทิ้งใช้ต่อได้เลยนะคะ ยุคน้ำมันแพง พริกกับกระเทียม ที่หั่นไว้ใส่ลงไปเลย อันนี้หมู คลุกด้วยน้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวไว้แล้ว กระเทียมเริ่มหอม พริกเริ่มหอมใส่ได้เลยนะคะ ผัดให้เข้ากันให้สุก โอ้ย ฉุน พริกกะเหรี่ยง โอ้ย ใส่น้ำตาลนิดหนึ่งนิดเดียวนะคะอย่าเยอะ แต่บ้านนี้ไม่กินผงชูรสนะคะ น้ำไปหน่อย เดี๋ยวเริ่มจะสุก ชิมรสก่อนนะคะ ซีอิ๊วขาวเติมไปไหม ซีอิ๊วดำหน่อยนึงอย่าเยอะ เดี๋ยวจะเป็นนิโกร เมื่อชิมรสได้ที่อะค่ะ ก็ใส่ได้เลย กระเพรา อันดับสุดท้าย กะเพราใบเล็กมันจะหอมนะคะ ถ้ากะเพราใบใหญ่มันจะเหม็นเขียว พอกะเพราสลด ชิมรสได้ที่แล้วกะเพราสลดก็ปิดได้เลยค่ะ ตอนนี้ไข่เยี่ยวม้าชุบไข่ทอดก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าผัดกะเพราหมูก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ดอกไม้ก็เตรียมไว้แล้ว ต่อไปนี้ก็ถึง ลำดับการที่จะมาจัดแต่งจานนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องนางไพรนะคะอยู่กับคอนเทนต์ดอกไม้กินได้ค่ะ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สามนะคะ วันนี้ทำไข่เยี่ยวม้าผัดกะเพราหมูนะคะ มาอยู่ในเมนูเดียวกัน แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้ใบหญ้าประดับจานจากดอกไม้ข้างบ้านนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ วันนี้มีไข่เยี่ยวม้าอยู่สองลูกนะคะ ก็หั่นเป็นอย่างละครึ่งก็เป็นสี่ สี่อันนะคะ อันนี้ก็เอาใบกะเพราสดค่ะ มาวางไว้ตรงช่อง นะคะ ตรงช่องระหว่างไข่เยี่ยวม้านะคะ คือให้มันมีสีเขียว อยู่บ้าง ให้รู้ว่าผัดกะเพรานะคะ ประมาณอย่างนี้นะคะ การตกแต่งจานมันก็ไม่ได้มีอะไรตายตัวเหมือนกันนั่นแหละค่ะ มันอยู่ที่ ชอบแบบไหน มีไอเดียแบบไหน ไม่จำเป็นที่จะต้องอทำออกมาเหมือนกันนะคะ ทำแล้วสบายใจสวยในแบบที่ตัวเองทำประมาณอย่างนั้น คือยายเพชรเองก็เป็นคนที่ชอบเอาดอกไม้มาปรุงอาหาร เอาดอกไม้มา ประดับจานตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะค่ะ แต่ไม่เคยได้แยกมาทำคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่จะอยู่รวมกับคอนเทนต์แรก คือเรื่องของสองเราใช่มากกว่านะคะ ก็มีออกมา ปนเปกันไปบ้าง แต่ทีนี้จะแยกค่ะ แยกออกมาเป็นคอนเทนต์ต่างหากของการ เอาดอกไม้ใบหญ้าที่กินได้มาประดับตกแต่งจานแล้วก็ทำเมนูอาหารนะคะ อืม ทีนี้ ก็ ตักอันเนี้ยค่ะ ตักเอา ผัดกะเพราที่เราทำไว้ อันนี้รสจัดนะคะ ก็ใส่พริกกะเหรี่ยง เอากะเพราที่เราทำไว้เนี่ยค่ะ โรยหน้าตรงที่เป็นเอ่อ ไข่เยี่ยวม้า ชุบไข่ทอดนะคะ โรยเป็นข้างหน้าไปอย่างนี้ นะคะ โรยให้ครบทั้งสี่อันนะคะ หกไปตรงกลางไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอา ที่เหลือ มาทำเป็นกองไว้ตรงกลางนี้เหมือนกัน อันนี้คือโรยด้านบนก่อนนะคะ โรยไว้กับไข่เยี่ยวม้าก่อน อันนี้มันเป็น หมู สับหมูบดมันก็ ร่วงได้ ตรงกลางนี้เดี๋ยวก็จะมี พริกมาให้มีสีสันหน่อย แล้วก็ตักผัดกะเพรา มากองไว้ตรงกลางนี่นะคะ เอามาไว้พอประมาณนะคะ ให้นึกถึงเหมือนกับว่าเป็นเกสร ดอกไม้อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วข้างๆนี่ก็ เปรียบเหมือนเป็นกลีบดอกไม้อะไรประมาณนั้น แต่เป็นไข่เยี่ยวม้า ถ้าจะว่ามันเหมือนการเล่นมันก็เหมือนการเล่นล่ะค่ะ นะคะ มันก็เหมือนการ เล่นตกแต่งอะไรสักอย่าง <laughs> ประมาณนั้น ทีนี้ มีเมื่อกี้เด็ดดอก กุหลาบมอญเล็กๆมาด้วยดอกหนึ่ง คือกุหลาบมอญมันก็มีทั้งขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กนะคะ อันนี้เอาขนาดเล็กเพราะต้องการเอามาไว้ตรงกลางนี่ ทำเป็นจุดศูนย์กลางของเกสรไว้ตรงนี้ ถ้าเอาดอกใหญ่มามันก็จะบานเต็ม เดซี่ก็จะไม่มีที่อยู่ ตอนนี้ก็จะใช้เดซี่นะคะ ตกแต่ง ตรงเกสรนี่ คือต้องพยายามเอาดอกไม้ที่สามารถกินได้มาแต่งจานนะคะ เพราะว่าถ้าใคร กินเข้าไปก็จะได้ไม่เป็นอันตรายนะคะถ้าสมมุติเอาดอกไม้ที่กินไม่ได้มาตกแต่งแล้วเผลอมีใครกินเข้าไปจริงๆ มันก็จะแย่ เอาดอกไม้ที่ที่กินได้มาดีที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะกินจริงหรือไม่กินก็ ไม่มีอันตรายอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาดอกไม้มาใช้จริงๆเกี่ยวกับเรื่องอาหารเนี่ย ต้องเรียนรู้ด้วยค่ะ อันไหนกินได้ อันไหนกินไม่ได้ อันนี้ต้องทำความเข้าใจ มั่วๆไม่ได้นะคะ เดซี่กินได้ทั้งสองสีนะคะ ทั้งขาวทั้งเหลือง อืม อันนี้คือทำเกสรเสร็จแล้ว ทีนี้ผีเสื้อแสนสวย คืออันนี้นะคะ ดอกจะเหมือนผีเสื้อเลย อันนี้จะเอามาไว้ บนไข่เยี่ยวม้าตรงนี้ จากที่เป็นไข่เยี่ยวม้าโปะผัดกะเพราธรรมดา มันก็ จะน่าดูเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่า มีดอกไม้ ที่เป็นรูปผีเสื้อ อ่า มันอยู่บนนี้ มันก็จะทำให้ดูดีขึ้น น่ากินขึ้น ซึ่งจะตัดกินไปทั้งนี่เลยก็ได้ เพราะว่ามันเป็นดอกไม้ที่กินได้ มันไม่ได้อันตรายอะไร ค่ะ สิ่งไหนที่เราทำแล้วมันมีความสุขอยากจะทำ มันก็คุ้มค่าแล้วล่ะค่ะ นะคะ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ สิ่งที่ตัวเองรักอ่ะ มันก็มีความคุ้มค่า กับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วล่ะค่ะ อันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ผัดกะเพราที่เหลือก็ อยู่ในชามไม่ได้มีปัญหาอะไร เสร็จค่ะ ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้านะคะ หรือว่าไข่เยี่ยวม้าผัดกะเพราหมูสับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นี่ค่ะ หน้าตาแบบนี้ ตอนนี้จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ไข่เยี่ยวม้า ผัดกะเพรา หมูสับ นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยอดอกไม้ที่กินได้ทั้งหลาย อดอกเดซี่ ดอกกุหลาบมอญ แล้วก็ ดอกผีเสื้อแสนสวย ที่ไม่เด็ดมาจากหน้าบ้านข้างบ้านนั่นแหละค่ะ ที่ปลูกไว้เองนะคะ อันนี้ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยไป ก็กินได้นะคะ กินดอกไม้ก็ได้ค่ะ เพราะเป็นดอกไม้ที่กินได้ นะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับไข่เยี่ยวม้าผัดกะเพรา นะคะ ตกแต่งจานด้วยดอกไม้ใบหญ้านะคะ ด้วยดอกไม้กินได้ทั้งหลาย อันนี้วันนี้ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเมนูนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ